จากคลิปก่อนค่ะที่เราได้ทำเอาไว้ว่าเรามาอยู่ที่เกาหลี และวันนี้ค่ะเราจะมาบอกว่าเรามาเรียนสถาบันภาษาที่มอโซลแห่งชาตินะคะ และจะมาบอกขั้นตอนการสมัครรวมถึงมาแนะนำการขอวีซ่าเบื้องต้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยคนที่อยากจะสมัครมาเรียนมหาลัยโซลแห่งชาติด้วยตัวเอง ให้สามารถสมัครได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เข้าไปที่เว็บไซต์สถาบันสอนภาษากันก่อน หลังจากนั้นก็กดสมัครสมาชิก ซึ่งใครที่ไม่ได้ภาษาเกาหลีเลยจะมีให้เลือกภาษาอังกฤษอยู่ ให้กรอกข้อมูลการสมัครซึ่งเป็นข้อมูลของตัวเราเองทั้งหมดให้ถูกต้องและชัดเจน ที่สถาบันสอนภาษามอโซแห่งชาติจะเปิดสอนแค่ช่วงเช้าและช่วงบ่าย ราคาตอนที่สมัครคลาสเช้า 1.73 ล้านวอน คลาสบ่าย 1.58 ล้านวอนส่วนตอนนี้ขยับราคาขึ้นมาเป็นคลาสเช้า 1.8 ล้านวอน ส่วนคลาสบ่าย 1.65 ล้านวอน หลังจากที่สมัครและชำระค่าสมัครไปให้เช็คว่ายอดเข้าครบไหม สำหรับใครที่มียอดสีแดงตรงนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ เราสามารถมาชำระที่มอได้ หากโอนเงินจากไทยจะทำให้อัตราแลกเปลี่ยนคลาดเคลื่อนได้ และในส่วนของสถานการณ์จะยังไม่ขึ้นว่าผ่านแบบนี้นะคะ จากนั้นก็รอค่ะ รอจนกว่าเขาจะประกาศผลทางอีเมล เมื่อประกาศผลแล้ว ให้เราเข้าไปเลือกคลาสและชำระค่าเทอม จากนั้นก็รออีกค่ะ ทางมหาลัยจะส่งรายละเอียดให้เราเรื่อยๆ ใครที่ต้องเตรียมเอกสารทำวีซ่า แนะนำให้เตรียมก่อนประกาศผล และเอกสารทางราชการที่ยื่นขอวีซ่าต้องมีอายุไม่เกิน 3 เดือน ส่วนเอกสารของทางธนาคารมีอายุเพียงแค่ 30 วันเท่านั้น และที่สำคัญเลย เอกสารในการสมัครเรียนภาษาของมอโซ เราต้องเขียน SOP และเรซูเม่ของตัวเองด้วย หลังจากชำระเงินแล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปเช็คด้วยค่ะ ว่ายอดเงินที่เราชำระไปตรงไหม มอจะให้ระยะเวลาในการชำระค่าเทอมเพียงแค่ 3-5 วันเท่านั้น หากไม่ชำระค่าเทอมหมายความว่าคุณจะไม่มาเรียน และยกเลิกการสมัครทั้งหมด หลังชำระทางมหาลัยจะส่งเอกสารเพื่อยืนยันการขอวีซ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการยื่นขอเอกสารวีซ่าจากทางสถานทูต แล้วเราก็ต้องรออีก 14 วันค่ะ เมื่อเช็คในเว็บว่าวีซ่าผ่านแล้วให้เข้าไปรับพาสปอร์ตคืนได้เลย ส่วนเอกสารในเว็บไม่ต้องปริ้นนะคะ นำใบที่ได้รับในวันที่เราไปยื่นขอวีซ่าไปรับได้เลยค่ะ หลังจากนั้นมอจะส่งลิงก์มาให้เราทำการทดสอบระดับภาษา สำหรับใครที่ไม่มีความรู้ด้านภาษาเกาหลีเลยให้ส่งอีเมลไปแจ้งเขาได้ค่ะ หลังจากการทดสอบข้อเขียนแล้วจะมีการสอบสัมภาษณ์เลือกกึบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็วันนี้มีสัมภาษณ์นะคะ แล้วดูนั่งตรงฉากขาว เหมือนเตรียมพร้อมจะถ่ายรูปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> สู้ๆ fighting 53 นาทีแล้วอีก 7 นาที
การสอบสัมภาษณ์ทางมหาลัยจะส่งเมลมาแจ้งก่อนว่ารอบสัมภาษณ์เรากี่โมง และสัมภาษณ์ทางไหน เมื่อสัมภาษณ์เสร็จสิ้นแล้วเขาจะแจ้งว่าเราจะได้อยู่ในระดับกลุ่มไหน แล้วเราก็ค่อยไปซื้อหนังสือมาพร้อมเรียนเลย หนังสือต้องซื้อที่ร้านหนังสือในมหาวิทยาลัยเท่านั้น คือถ้ามันเดิน ขึ้นตรงเนี้ยทุกวันมันก็เมื่อย แต่โชคดีที่เรานั่งรถบัสตรงเนี้ย แล้วมันสามารถ ไปจอดอีกที่หนึ่งซึ่งมันอยู่บนเนินก่อนถึงตึกเรียน แล้วเราก็สามารถเดินลงมาเข้าตึกเรียนได้ เราไม่ต้องเดินขึ้นเนินอีกทีหนึ่ง
ก็คือ จู่ๆวันนี้ หิมะก็ตก แบบว่า ตื่นมาตอน 7 โมงยังไม่มีอะไร แล้วก็พอตอนนี้หิมะก็ตกค่ะ
แล้วขอเมาส์หน่อย วันแรกที่หิมะตกนั่งรถบัสสายเนี้ยมันจะไปจอดที่หน้าตึกเรียนเราทุกที แล้ววันนั้นน่ะรถบัสอ่ะมันไม่ได้ไปทางนั้น มันไปอีกทางหนึ่งทีนี้อ่ะหิมะมันก็ตกหนัก ถนนมันก็ลื่น รถบัสก็ไปต่อไม่ได้ รถบัสก็เลยต้องจอดให้เราลง แล้วบอกว่าโอเค รถบัสไปต่อไม่ได้แล้วนะ เราก็แบบเอ้าแล้วต้องทำยังไงสรุปก็คือวันนั้นเข้าคลาสสายไปประมาณ 10 นาทีได้ ซึ่งที่นี่อ่ะเขาจะแบ่งห้องหนึ่งประมาณ 13-15 คน เขาจะแยกชาติเดียวกันไม่ให้อยู่ด้วยกัน คนไทยไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน แต่รัสเซียได้อยู่ด้วยกัน อินโดได้อยู่ด้วยกัน ฟิลิปปินส์ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะเพราะคนไทยมาเรียนที่นี่น้อย ส่วนตัวเราไม่เคยเรียนที่อื่นเลย เราเลยไม่รู้ว่าที่นี่กับที่อื่นต่างกันยังไง แต่ที่นี่อะค่ะ ห้องเรียนจะเปลี่ยนที่นั่งทุกๆ 10-13 วัน เราจะได้รู้จักเพื่อนในคลาสคนใหม่ๆ จริงๆ คนในคลาสมันน้อย แต่การที่เราจะได้มานั่งคุยกันมันเป็นเรื่องยาก ขอบอกว่าที่มอนี้มีการบ้านด้วยนะ และเยอะมาก มีการรายงานหน้าชั้น มี role play มีการเขียนบทความ มี quiz ซึ่งเราไม่รู้ว่ามออื่นเขามีการบ้านไหม ข้าวที่นี่คือถูกมากแค่ 1,000 วอน เราสามารถกินจนอิ่มได้เลย ถึงมันจะไม่อร่อย คือหลายๆ คนเขาบอกกันว่าข้าวที่โรงอาหารเนี่ยไม่อร่อยเลย แต่มันถูกไง เพื่อนจีนกับเพื่อนอินโดเขาก็จะชวนเราบอกว่า เออ มันไม่อร่อยไม่เป็นไร แต่ ไปเถอะ มันถูก ในส่วนของการเรียนส่วนตัวเราคิดว่าการที่เราไม่ได้อยู่กับเพื่อนคนไทยอ่ะมันจะมีข้อดีในเรื่องของเราสามารถคุยกับคนอื่นแล้วใช้ภาษาเกาหลีคุยได้ ซึ่งถ้าคนที่มาเรียนภาษาคุณยังใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอยู่ มันไม่มีทางที่เราจะสามารถพัฒนาภาษาเกาหลีได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราเวลาเรียนในห้องก็จะไม่คุยภาษาอื่นกับเพื่อนนอกจากภาษาเกาหลี ซึ่งมันเป็นข้อดีที่เราคิดว่าเราสามารถพัฒนาภาษาเกาหลีของตัวเองได้ไว แล้วในคลาสอะถ้าเราสงสัยอะไรอะเราควรถามครูถามอาจารย์ที่เขาสอน คือเพื่อนในคลาสก็เหมือนกันเขาสงสัยปั๊บเขายกมือถาม อาจารย์เขาก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งโดยการยกตัวอย่างที่มันหลากหลายขึ้นทำให้เราเข้าใจทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แนะนำเลยนะคะ ใครที่ได้มาเรียนภาษาหรือไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามอะค่ะ พยายามคุยกับเพื่อนในคลาสให้เป็นภาษาหลักที่เรามาเรียนดีกว่า ส่วนตัวเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการพูดตัวสะกดบางคำ คือมันต้องออกเสียงให้ชัดเจน ทีนี้อาจารย์เขาก็จะแนะนำเราว่าเราต้องออกเสียงยังไงยังไง คือถ้าคำไหนที่เราไม่มั่นใจว่ามันออกเสียงยังไงอะเราแนะนำให้ถามในคลาสไปเลย เราหวังว่าการที่เราทำคลิปนี้ออกมาจะสามารถช่วยให้หลายๆคนตัดสินใจในหนทางของตัวเองว่าจะเอายังไงดี คือภาษาเกาหลีมันยิ่งเรียนมันไม่ได้ยิ่งง่าย มันยิ่งเรียนมันยิ่งยาก มันเหมือนกับทุกๆภาษาที่ยิ่งเรียนยิ่งยาก มันไม่มีภาษาอะไรหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเรียนแล้วมันง่าย ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราชอบสิ่งนี้จริงๆ ก็ลองทำดูสักครั้งหนึ่ง แล้วถ้ามันผิดหวังหรือมันไม่ได้ตามที่เราหวัง ไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเราได้ลองทำดูแล้ว
The hunter.